ยามว่างก็จะมาอ่านพวกหนังสือนิยายอะไรแบบนี้ เนี่ย นะคะเยอะมากตู้เต่าบินนะมันสามารถสแกนได้
ได้นะคะเราต้องเปลี่ยนแบงค์
ถามว่ามีเงินในนี้ไหมไม่มีไม่มีไม่มีนะคะทุกคนขอฝากเตือนเอาไว้กับใครที่อยู่หอแล้วเป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะ หรือว่าจะเป็นผู้ชายหรืออะไรก็ตามก็อยากให้แบบ ระมัดระวังตัว save ตัวแล้วก็เลือกที่ที่มันมีความปลอดภัยสูงหน่อยค่ะ
save ตัว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตะลุยหอเพื่อนนะคะ วันนี้เราจะไปใช้ชีวิตกับเด็กหอหนึ่งวันนะคะ ไปดูกันเลย เย้ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในห้องเพื่อนแล้วนะคะ แล้วก็เจอเพื่อนแล้วเรียบร้อยคนนี้เลย ชื่อโฟนะ
โอค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว ซึ่งเราก็หิวข้าวกันมากนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ซื้อข้าวมาแล้ว เราก็จะไปกินข้าวกัน กินที่หอนี่แหละ ไป ไปกันเลย ตอนนี้ก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาช่วยเพื่อนเก็บผ้ากันนะคะทุกคน
หลังจากที่เราเก็บผ้าเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองจะบ่ายสามแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะว่างปกติเราก็จะเป็น กิจกรรมยามว่างก็จะมาอ่านพวกหนังสือนิยายอะไรแบบนี้ เนี่ย นะคะเยอะมาก
ขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราอ่านหนังสือกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็หิวกันนะคะ หิวกันมากเลย ก็เลยลงมาหาอะไรกินนะคะ โหทำอะไร
กดเต่าบินกินอะไรหิวหิวมาก กินอะไรเมนูเด็ดวันนี้ทุกคนเป๊ปซี่เหรอ
กินเป๊ปซี่ ใช่เป๊ปซี่ ไม่ให้
อันนี้คือ ความบาปเด็กหอนะคะ กว่าจะได้กินแต่ละที ไม่ใช่แค่ซักผ้านะคะ ที่แลกเหรียญแล้วแบบหาเหรียญไม่ได้ เต่าบินยังไม่ได้กินเลย อืม
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูของแคล้วปาดเปรียว
ไม่ให้
เองขอตังค์ก่อน
เหรอวะ
คนแบบตู้เต่าบินอ่ะมันสามารถสแกนได้
ไม่ได้นะคะเราต้องเปลี่ยนแบงค์
ถามว่ามีเงินในนี้ไหมไม่มีไม่มีไม่มี อ่ะ นี่เราคน
เอ้า สรุป
หมดแล้ว ไม่เจอสักใบงง
ไม่มีแล้วนะคะ
เรามีเหรียญเรามีเหรียญ
พอปะ
มาดูมาดูมาดูเรามีเหรียญ
เย้ทุกคนได้กินแล้ว แบงค์ไม่ได้ก็เหรียญนะคะทุกคน
เอ๊ะ มุก เอ๊ะ
เอ้า
อันนี้ก็มุก
เข้าสู่ช่วงถามตอบกับเด็กหอนะคะคำถามแรกนะคะที่จะถามย้ายมาอยู่หอนี่นานกี่ปีแล้วคะ
อืม ประมาณสี่ปีค่ะ
ตอนมาอยู่หอครั้งแรกนี่รู้สึกยังไงคะแบบความแตกต่างจากอยู่บ้านแล้วก็มาอยู่หออย่างเงี้ยมันมีความแตกต่างยังไง
ค่ะส่วนตัวนะคะอยู่หอรู้สึกว่า สบายใจมากกว่า สำหรับ ตัวโฟเองนะคะเพราะว่าที่บ้านก็จะมีน้องแล้วน้องค่อนข้างดื้อ ก็จะต้องเป็นพี่แบบดูแลน้องอะไรเงี้ยหลังจากที่เราได้มาอยู่หอก็รู้สึกว่าแบบสบายใจไม่มีน้องคอยแบบวอลแวร์หรือรบกวนค่ะก็สบายใจมาก
อืม
ดีกว่าอยู่บ้าน
นี่ได้ข่าวมาว่าคุณโฟนนี่ย้ายหอมาหลายหอแล้วอะ
ข่าวดังนะคะอันนี้
อยากรู้ว่า ทำไมถึงต้องย้ายหลายๆหอคะ
ส่วนตัวเลยนะคะเป็นคนขี้เบื่อค่ะแต่หลักๆก็คือการเดินทางค่ะการเดินทางมาเรียนในแต่ละวันเพราะ
มันไกลใช่ไหม
มันไกลค่ะเพราะว่า อาอย่างหอแรกเลยอนุสาวรีย์รู้ใช่ไหมคะอนุสาวรีย์ละแวกนั้นคือรถจะติดมากตอนเช้าเช้าไม่ว่าจะเช้าหรือเย็นก็คือติดแบบติดมากแล้วค่าใช้จ่ายมันสูง
ใช่
มากกับการกว่าเราจะมา มอเทเวศเนี่ยค่ะ
และเห็นหอหอที่สองคุณโฟอยู่ที่ไหนนะ
อ๋อ
จรัญหรือว่า ห้วยขวางอะ
น่าจะ ห้วยขวางค่ะ
แล้วอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเลือกหอไกลๆคะอยากรู้มากเลยค่ะ
ห้วย อันนี้ส่วนตัวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นโรคจิตหรืออะไรนะคะที่แบบเรื่องหอที่แบบอยู่ไกลมอมากทั้งๆที่ตัวเองอ่ะควรแบบหาหอใกล้ๆเพื่อแบบจะสบายหรือว่าการเดินทางสะดวกอย่างนี้แต่แบบไม่รู้ว่าทำไมอาจจะเป็นเพราะของกินค่ะ
อ๋อ
ของกินละแวกนั้นแบบ
ห้วยขวางของกินเยอะกว่า
ของกินเยอะกว่าแล้วกลางคืนแบบเจริญหูเจริญตามากค่ะทุกคนถ้ามีใครอยู่ตรงนั้นก็แบบ เม้นได้นะว่าแบบเอออยู่ตรงนั้นแบบอะไรดีอะไรเด็ดรู้ๆกันอยู่ตรงนั้นอะ
เออสถานะตอนนี้คือยังไงคะ
สถานะตอนนี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ พิรุธอะไร ฉันไม่เคยมีพิรุธกับใครนะ
อยากรู้ส่วนตัวหรือว่ามันอยู่ใน คิว แอนด์ เอ คะงง
อยู่ในอยู่ในถามตอบนี่แหละค่ะ
ค่ะก็
เผื่อได้โปรโมทให้ได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะใช่
ขอโปรโมทนะคะก็ ขอกระซิบว่าแบบโสดสนิทค่ะแบบ สนิทเงียบกริบ แชทอะไรคือล้างหมดเลยค่ะแบบเงียบมากสำหรับใครที่อยากจีบนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอทิ้ง
ขึ้นขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ไหมคะเดี๋ยวทิ้งไอจีไว้นะคะ
ได้ได้เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ
อย่าลืมทักมาล่ะ <laughs> ยาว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 
แล้วคือหอนี้คือจะอยู่หอนี้เลยจะมีจะมีย้ายอีกไหม มีย้ายหออีกไหม
ส่วน ส่วนตัวตอนนี้นะคะก็หอนี้มันเป็นหอที่อยู่ใกล้มอมากค่ะขอฝากไว้กับน้องที่จะเข้ามหาลัย มอเทคโนโลยีพระนครเขตเทเวศหรือพอพอนะคะพาณิชย์
อืม อืม
ก็อยากฝากหอนี้เอาไว้นะคะว่าแบบมันใกล้แล้วเดินทางสะดวกค่ะ
อยากรู้ว่าหอแต่ละที่น่ะมันมีของกิน แบบไหนแบบว่าที่ไหนแบบว่าชอบที่สุดของกินแถวไหนที่ชอบที่สุดใช่
ของกิน เท่าที่อยู่มาใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เท่าที่อยู่มานะคะขอบอกเลยว่า ต้องห้วยขวางค่ะเพราะว่าสายยำแบบเราห้วยขวางค่ะเด็ดสุดขาดไม่ได้ต้องกินทุกวันขาดแล้วแบบจะลงแดงตายนะคะ
แต่ห้วยขวางนี่คือ ชื่อเสียงของมันคือราคาแพงมากเลยนะคะตรงนั้นอ่ะ
แพงเพราะว่ามันมันด้วยที่ว่า
ใช่ไหม มันเป็นย่าน
ย่านธุรกิจค่ะตรงนั้นก็ ต้องแบบมีทางเงิน ทางสามสองหนึ่ง สำหรับห้วยขวางนะคะทุกคนก็จะรู้ใช่ไหมคะว่าย่านนั้นนะมันเป็นย่านธุรกิจค่อนข้างจะมีแบบเฉลี่ยค่าใช้จ่ายที่สูงแบบสูงมากสำหรับใครที่ทำงานแล้วก็อาจจะเบากระเป๋านิดนึงสำหรับใครที่เป็นเด็กมหาลัยเรียนอยู่อย่างเรานะคะก็คิดคิดก็
คิดแล้วคิดอีก
ต้องคิดแล้วคิดอีกหน่อยค่ะแต่ถ้าทางบ้าน support ก็อยู่ค่ะสบายใจทั้งแบบอิ่มหนำสำราญสมบูรณ์แน่อยู่ตรงนั้นของกินอร่อยค่ะ
แล้วเวลาอยู่หอนี่ชอบทำอะไรมากที่สุด
ส่วนเราก็ ชอบนอนชอบนอนอยู่หอทำนู่นทำนี่ในห้องแต่ถ้าเบื่อมากๆก็จะออกไปดูหนังค่ะก็ชวนเพื่อนมาห้องบ้างปาร์ตี้กันสุกี้อะไรอย่างนี้
อืม เป็นเรื่องปกติของเด็กหอ
ใช่นะคะ
แล้วแบบที่ผ่านมานี่คือมีอุปสรรคอะไรเกี่ยวกับการอยู่หอไหมคะ
อุปสรรคเหรอก็จะมีอย่างเช่นอ่า ไฟไฟห้องน้ำบางทีมันขาดแล้วมันขาดแบบตอนที่เราแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะเอ้าอยู่ไฟเสียน้ำไม่ไหลหรือว่าแบบการที่มันจะมีกุญแจคีย์การ์ดที่มันต้องติ๊กนะคะบางทีเรามันที่ลืมเนี่ยก็กลับมาจากบ้านต่างจังหวัดกลับมาเอ้าลืมอันนั้นเป็นอุปสรรคแล้วคือเราก็ต้องโทรแจ้งนิติ
แล้วมันนานไหมกว่าเขาจะมา
โอ้นานนะคะบางที่คือแบบต้องรอแบบถึงช่วงเช้าถึงจะเข้าได้ก็คือต้องไปหาห้องอยู่ก็คือห้องเพื่อนนั่นเองค่ะลำบากเพื่อนอีก
แล้วแบบว่ามีเหตุการณ์ที่เคยเจอเกี่ยวกับหอไหมแบบว่าเรื่องอะไรที่ร้ายแรงที่สุดอะ
ร้ายแรงที่สุดนะคะทุกคนขอฝากเตือนเอาไว้กับใครที่อยู่หอแล้วเป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะหรือว่าจะเป็นผู้ชายหรืออะไรก็ตามก็อยากให้แบบ ระมัดระวังตัว save ตัวแล้วก็เลือกที่ที่มันมีความปลอดภัยสูงหน่อยค่ะเพื่อจะแบบ
save ตัว
save ตัวเองด้วยค่ะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าประสบการณ์ที่เจอมาคือมันแย่มากอะค่ะแบบโดนงัดห้อง
ค่ะ ร้ายแรงมากค่ะตอนนั้นฉันก็อยู่ด้วย
ใช่ค่ะอยู่ด้วยกันคือแบบหืมมันต้องถึงแบบแจ้งคงแจ้งความเลยค่ะขอฝากไว้ด้วยนะคะ
จริง เป็นครั้งแรกที่แบบเจอเลย
ใช่
ทั้งคู่
ครั้งแรกทั้งคู่เลยแบบอะไรอ่ะคือ ไม่ทันได้แบบตั้งตัวเลยทุกคนขอฝากเอาไว้จริงๆเลยว่าเลือกหอที่มันมีความปลอดภัยสูงนิดนึง เพื่อ save ตัวเอง
ใช่ค่ะ อันนี้ถามแบบว่าก็เราก็อยู่ปีสี่เหมือนกันใช่ไหมเราก็เพิ่งไปฝึกงานกันมาอยากรู้ประสบการณ์ฝึกงานมาเป็นยังไงบ้าง
ใช่เราอยู่ ใช่ค่ะ โอ้ก็คือ
เอาแบบย่อ
การก็สำหรับประสบการณ์การฝึกงานนะคะก็มันมีทั้งดีและไม่ดีสำหรับคนก็อาจจะเจอสังคมการฝึกงานที่มันดีก็คือดีไปเลยแย่ก็คือแย่แบบแย่ไปเลย
ๆมันมีหลายแบบหลายรูปแบบมาก
ก็ มันมีหลายรูปแบบมากทุกคนจะต้องแบบเจอในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเจอหรือว่าเคยเจอแล้วมันอาจจะแย่กว่านั้นหรือดีกว่านั้นก็มีก็ถ้ารู้สึกไม่โอเคที่อยู่ตรงนั้นมากๆให้เรารีบตัดสินใจออกมาเลยค่ะแล้วก็หาที่ใหม่อย่าไปฝึกความอดทนของตัวเองว่าเราจะอยู่ได้เพราะว่ามันจะทำให้เราเป็น
อึดอัด
อึดอัดค่ะแล้วก็ประสาทกิน ทั้งทั้งที่งานมันก็ปวดหัวอยู่แล้วค่ะ
อ่าจะบอกอย่างกันเนอะปีสามที่กำลังจะหาที่ฝึกงาน
สำหรับน้องๆที่ กำลังหาช่องทางการฝึกงานหรือที่ฝึกงานนะคะ พี่อยากจะแบบฝากเอาไว้ว่า เลือกให้มัน โอเคกับเราแล้วก็ อยากให้มั่นใจว่าเราทำตำแหน่งที่เราลงอะได้จริงๆไม่งั้นมันจะมีปัญหาทีหลังก็สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคน
นี่นะคะคือพวกเราก็อยู่ในช่วงทำโปรเจกต์แล้วก็สัมมนานะคะ
ใช่ค่ะ
โฟคิดว่ามันหนักไหมช่วงนั้นหนักไหม
โอ้ ทุกคนคะแค่เรียนว่าหนักแล้ว มันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มันหนักกว่าเดิมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเหมือนเป็นเลเวล จากแบบง่ายๆไปสู่ยาก ก็ทุกคนต้องเจอ
เพราะตอนแรกพวกเราก็คิดว่าปีสี่คือมันจะแบบไม่ชิลมากเออ
มันจะชิลมันไม่มีอะไรเลยแบบเออนอนตื่นไปเรียนเจอเพื่อนกับห้องอะไรอย่างนี้
สรุปไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อย่างที่คิดไว้เลยค่ะแบบเวลานอนวันหนึ่งมียี่สิบสี่คือแบบ
ไม่มี
อยากจะขอสักห้าชั่วโมงอย่างเงี้ยแบบสองชั่วโมงก็บุญแล้วค่ะตอนนี้ใช่ไหมคือแบบเป็นหมีแพนด้ากันหมดเลย
ใช่ หนักมาก ใช่
หนัก
หนักจริง
สุดๆ
แต่ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้คือสบาย
เก่งแข็งแกร่ง
ใช่ค่ะ
พร้อมเผชิญหน้ากับทุกสิ่งค่ะ
อยากรู้ค่ะว่าเด็กหออย่างคุณโฟนะคะ แบบว่าชอบแบบไปเที่ยวไหมแบบมีสถานที่แนะนำไหมที่เที่ยว
ประจำใช่ไหมคะ
ใช่ประจ
ที่ไปมหาลัยค่ะทุกคน <laughs> คือไปไหนไม่ได้แล้วนอกจากมหาลัยจริงๆเพราะว่าอ๋อเพื่อนทำงานค่ะเลยต้องไป
ำไม่ไปก็ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนว่า
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเพื่อนว่าเพื่อนดุเพื่อนแบบหยิกเลยอย่างนี้ไม่ได้ต้องไปอะค่ะ
<laughs> อ่าดีๆที่เที่ยวที่ไหน
อ่า อันนี้สาระนะ ก็คือถ้าจะไปก็จะเป็นส่วนตัวชอบไปแบบเดินห้าง แบบ จริงๆก็แบบไปเดินห้างคนเดียวประจำไปไหนคนเดียวประจำไม่ว่าจะตอนแบบอยู่คนเดียวหรือ
อยู่กับใคร
อยู่กับใครเพื่อนแฟนพี่น้องหรืออะไรอย่างนี้แต่ส่วนตัวก็ไปไหนไปคนเดียวที่ที่เด็ดบอกเลยเยาวราชค่ะ
ของกินเยอะ
ของกินเยอะชอบไปแบบที่ประจำเลยที่แม่ก็เยาวราชไม่ก็บรรทัดทองสองที่ ใครที่ยังไม่เคยไปก็ search นะคะไปตามเก็บมีหลายร้านอร่อย อยู่ใกล้หอนี้ด้วยนะที่สำคัญ
อุ้ยหอนี้คือใกล้ย่านของกินเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ ถ้าอยากรู้ว่าหอนี้คืออะไรยังไง
ก็ไปดูที่ TikTok ของช่องเราได้นะคะ ตรงนี้เลย อ่า ก็จบแล้วนะคะ แล้วก็ กี่โมงแล้ว
โอ้โหจะสี่โมงเย็นแล้วทุกคน
จะสี่โมงแล้วนะทุกคน
ท้องนี่ร้องแล้วนะหิวข้าว
แล้วก็จะไปกินข้าวเย็นกันนะทุกคน
ตอนนี้นะคะเราถึงร้านกันแล้วนะคะอยู่กันที่ร้าน พาไปดูเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็พาไปกินจิ้มจุ่มกันนะคะนี่ค่ะดูน่ากินไหม
นี่เลยค่ะ น่ากินมาก
ขอขอตัวไปอีทก่อนนะคะทุกคนไป
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
A few moments later.
ค่ะทุกคนคะเราหลังจากที่เราไปพาไปกินของอร่อยนะคะร้านเด็ดของเราก็ตอนนี้เราก็แบบสภาพง่วงมากเป็นเวลาตอนนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ กลับมาถึงก็
จะตีหนึ่งแล้วทุกคนเดี๋ยวว้าไปเจอกันบนห้องค่ะไปค่ะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนห้องแล้วนะคะกำลังจะเตรียมไปอาบน้ำกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะกระเซาะกระเซิงไปกันหมดเลยไม่ไหวแล้ว
ไปอาบน้ำกันค่ะทุกคน
ไปกัน
ไม่ดูหรอก
โบอยู่ไหนอุ้ย
เพื่อนอยู่
โอ้ไม่เห็นเลย
อยู่นี่
ไปอยู่ไกลมาก
ไหน เอา
นอน ฝันดีนะคะ
ฝันดีทุกคน